สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันในรายการรถนิยมครับรายการวาไรตี้รถคลาสสิกครั้งแรกในสยามประเทศครับกับผมสุนิชุนใหญ่และคุณกนกครับ
ในสยามประเทศ ครับ
ครับทำไมล่ะครับในของผมครับคุณน้ำมุกผมเล่นทำไมครับ
ไม่ใช่ รายการรถนิยม
วันนี้ รถนิยมของเรานะครับครบรอบ
ปีใหม่ปีใหม่
ปีที่ 5เป็นปีที่6แล้วจริงๆเราที่อยู่ที่ช่องกันมานานแล้ว
ใช่
ก็ยังเหมือนทุกๆปีนะครับซึ่งเรา
อือฮึ
จะได้ทำการลงฮิตปีใหม่กันนะครับ
อืม
ยังไม่จบอีกนะครับพอหรือยังครับ
พอ พอเลยครับ
โอเคครับวันนี้เราพวกเราสองคนแล้วก็มีเพื่อนร่วมสำนักของเรานะครับ
อืม
อีกหนึ่งท่านนะครับคุณซูชินะครับเพราะว่าทำไมล่ามโซ่ไว้นี่มันไปข้างนอกนะครับนะฮะ
<laughs> ชิ อืม กระดิกหางด้วยรู้รู้รู้
โอเค สำหรับลงฮิตปีใหม่เป็นไงบ้างเจโกะ
ก็ไม่อยู่ไง อยู่บ้างไม่อยู่บ้างต้องถามอาจารย์ว่าเป็นยังไงบ้าง
เอาเท่าที่จำได้
ไปสร้างวีรกรรมกับชาวบ้านอะไรเขาไว้บ้าง <laughs> บอกอย่างเงี้ย
โอเคอันนี้ก็ทำโพยมาให้แล้วนะครับเราไม่ต้องมีการซ่อนนะครับ
อือฮึ อืมอะไรอ่ะ
อ่านเลยนะครับ <laughs> มา
เอาตอนแรกเลย
ตอนแรกเลย
หนึ่ง
เราเปิดศักราชตั้งแต่ต้นปีเทปอะไรที่มาก่อน
อ่า อ่านี่เลย The Hero Cafe EP 1 ถึง 2
1และ2
100 คูณ 100 นั่นมันหวยต้องเบรกดิ
โอ้ไม่ได้อะมุกไม่ขำอะฮะ
ไม่เบรกอ่ะ
The Hero Cafe เทปนี้ก็จะเป็นเทปที่เรียกสั้นๆว่าเทปมดแดง
อืม
คาเมนไรเดอร์นะครับก็
พี่อะไรนะวง
พี่ทอฟฟี่วง3บาท50นะครับจริงๆที่มาที่ไปของเทปเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหม
ทำไม
จริงๆพวกเราสองคนเนี่ยเราก็ชอบไอ้มดแดงอยู่แล้วคาเมนไรเดอร์
อ่า บ้าการ์ตูนว่างั้นนะ
ซึ่งเป็นบ้าการ์ตูนนะครับเราอยู่ในยุค การ์ตูนพวกนี้ ซึ่งถ่ายทอดมีการฉายทางทีวีปกติสมัยเราเด็กๆแล้วก็ติดตามดูกันมาตลอดแล้วก็ชอบอ่านประวัติชอบอะไรต่างๆก็มีความในใจอยู่แล้วว่าอยากทำพอดีโปรเจกต์เนี่ย
อืม อ่ะ
พี่ทอฟฟี่จากวง3บาท50เนี่ย
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นพี่ที่สนิทกับพวกเรานะครับก็
อืม
เขาจะเปิดร้านเรื่องของเรื่องเลย
เปิดร้าน
เปิดร้านชื่อร้าน The Hero Cafe นะครับก็มีการมาปรึกษาว่าเฮ้ย
อ๋อ
หมอโดมครับ พี่ท็อปว่าอยากได้ รถมอเตอร์ไซค์ไปโชว์ที่ร้าน
อืม
นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์แบบเท่ๆซึ่งคอนเซปต์ร้านพี่เนี่ยเป็นศูนย์รวม The Hero เลย แล้วเขาไปสั่งปั้น
อ๋อ
เจ้าตัวหุ่นในมดแดงไว้
อ่ะ
ทีแรกเราก็นึกว่าเฮ้ยเขาปั้นหุ่นในมดแดงแบบว่า
แบบเท่ๆอย่างงี้อะไรอย่างงี้
สุดไปเราไปดูตามไปดูแบบของเขาเฮ้ยพี่ปั้นมาเป็นแบบไหน
อ่ะ
ปรากฏว่าปั้นเป็นไอ้มดแดงนั่งยองๆจริงๆนั่งถ่างขายองๆแล้วก็ถือเครื่องมือบอกพี่กำลังทำอะไรอ๋อพี่จินตนาการว่า
เป็นแบบไหน <laughs>
พี่อยากให้รถไอ้มดแดงมันเสีย
อ่า
แล้วก็ไอ้มดแดงตัวเนี้ย V1 เนี่ยซ่อมรถตัวเองเพื่อที่จะไปสู้กับเหล่าร้ายโอ้โห
อืม คือแต่ละตัวในร้านนี่ไม่มีท่าเท่ๆเลย
ถูกต้องครับก็จะเป็นมุมแบบนี้เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยคอนเซปต์เนี่ยมันน่าจะเข้าได้กับพวกเรารถนิยม
อ๋อ อืม
ก็เลยคิดว่าเฮ้ย ต้นแบบมันต้องเป็นแบบไหนแล้วก็จะต้องเอารถอะไรมาทำ
อ่าฮะ
เผอิญว่ารถในสตูเนี่ยเรามีซากขยะของรถหนึ่งคันอยู่
ขยะเลย
เราเรียกได้ว่าขยะเลยเพราะว่ารื้อกันไว้แล้วก็ไม่ได้ทำมาสักที
อืม ใช่
พี่ชายคุณเป็นคนรื้อไอ้ลูกเหม็นอ่ะ
อย่าไปพูดถึงมัน
โอเค
<laughs> นี่ถ่ายจริงไหม
<laughs> มันรื้อไว้
นี่ถ่ายจริงใช่ไหม
ถ่ายจริงถ่ายจริงมันรื้อไว้นะครับแล้วมันก็ทิ้งไว้เสร็จปั๊บเราก็ดูเฮ้ย
โอเคครับ
ไอ้คันนี้มันก็น่าจะได้อยู่นะ
อ่า
เป็น Suzuki A100
ใช่
เราก็ส่งรูปพี่ทอฟฟี่ดูพี่ครับผมจะเอาไอ้คันนี้ครับมันถูกดีแล้วก็
แดงแดงสีแดง อืม
จะจับมาแปลงร่างให้พี่เป็น รถไซโคน V1 แว็บแรกที่พี่ทอฟฟี่ได้เห็นรูปร้องไอ้ยะ
ไซโคน V1 ไอ้
ไอ้ยะ
จริงๆไม่ใช่ไอ้ยากอาจจะไอ้อย่างอื่นแต่ว่า
แล้วก็ร้องมาว่า ไม่เอาได้ไหมเฮ้ย
<laughs> เปลี่ยนคันเลย
เปลี่ยนคันได้ไหมไอ้อย่างนี้มันจะแปลงร่างได้จริงเหรอแล้วมันจะทำได้จริงเหรอเราก็เลยต้องอธิบายว่าพี่
อืม
ไม่ต้องกลัว เราทำให้ได้
อือฮึ
เพราะเราเป็นคนที่พิเศษอยู่แล้วเพราะว่าเรา
บ้า
อันไหนที่ใครทำไม่ได้เนี่ยเราคิดว่าเราต้องทำได้
อ่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าพี่ใจเย็นเดี๋ยวผมเอา A100 เนี่ยมาทำให้พี่ดูว่ามันแปลงเป็นไซโคน V1 ได้จริงหรือเปล่า
อืม
ก็เรียกพี่เขามาดูรถ หนักกว่าเดิมอีกพอเห็นรถเข้าจริงๆคุณหมอไม่เอาได้ไหม <laughs> เปลี่ยนได้ไหม
ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วสองคันเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหม
ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยก็จะมีรูปเก่าๆให้ดู
อืม อืม
ซึ่ง อ่ะพี่เขาบอกอ่ะไม่เป็นไรไหนไหนก็ไหนไหนแล้วลงเรือลำเดียวกันแล้ว
อืม
ลองเลยแล้วกัน ในการลงมือทำของเรานะครับสำหรับ
อืม
The Hero Cafe เทปนี้ไอ้มดแดง ไซโคน V1
อืม
ก็มีการทำไปเรื่อยแล้วก็มีการใช้แรงงานผิดกฎหมายนิดนึงเพราะว่า เรา จำได้ปะจำได้ปะ
จำได้จำได้แวบๆไปดูบ้าง
ใช่ไหมเราให้คุณไปดูผมจำได้
เออ อืม
เราให้มีแรงงานต่างชาตินิดนึง AEC นะครับมาช่วยทำ
เมื่อเปิดหมู่เปิดหมู่
<laughs> เราต้องใช้การล่ามแปลว่าเฮ้ยเขาพูดอะไรกันกับเราอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งการสื่อสารบางทีมันก็มีการขัดข้องนิดนึง
นิดนึงตะกุกตะกัก
เราบอกว่าให้หล่อจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้
อ่ะ
ไปหล่ออีกฝั่งหนึ่ง
อ่ะว่า
แล้วก็พอมันผิดแบบเฮ้ยต้นทำไม ไม่หล่อฝั่งนี้ก่อนอ๋อถนัดมือนี้ โอ้โห เราก็เลยแบบงงเฮ้ยมันเป็นไงสุดท้ายละก็ปั้นกันจนมาเรื่อยๆจนเป็นแบบขึ้นมา
อืม
แล้ววิธีคิดของเราคือเราทำเป็นโมสำเร็จรูป
อ๋อ
คือสามารถ รถผู้ชายถังหน้าเนี่ยเราสามารถใส่ได้ทุกบล็อก สามารถจับไปแปลงร่างได้หมดเลย
คือทำสำเร็จมาตัวหนึ่งใส่กับคันไหนก็ได้
ถูกต้องครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นA100
แล้วก็ทำตรงนั้นไปจนสำเร็จเรียบร้อยเป็นไอ้มดแดง
จริง ทีแรกก็ไม่ทำไงทำคันเดียวไง ไม่ทำคันเดียวหรอกทำคันเดียวแต่ที่เหลือก็ซุ่มไว้ขาย
เอาค่าแบบคืน <laughs> ตอนนี้ไม่รู้ใครที่ซื้อไอ้ชุดนั้นไปไม่รู้เขาไปทำสำเร็จกันบ้างหรือเปล่า
อืมยังไงส่งรูปให้ดูด้วย
ยังไงใครทำสำเร็จส่งรูปมาให้ดูกันด้วย
อืม
เทปนั้นก็เป็นความประทับใจอันนึงนะเอาไปคืนพี่เขาแล้วก็ตอนนั้นขี่กลับไปด้วยนะไอชิโอ้โหนี่ก็กระดิกหางยังเลย
อ๋อ
ขี่กลับไปคืนเขาแล้วก็ เอาไปขี่เล่นอ่ะ แล้วก็จับแปลงร่างก็มาต่อสู้กันตรงนี้จำได้ป่ะ
อืม อ่าใช่
ก็เป็น feel สนุกสนานนะ
เดี๋ยวพูดเรื่องต่อสู้เลยยังงอนไม่หาย
โอเค
ข้ามไป
<laughs> ก็สำเร็จลุล่วงไปนะครับสำหรับเทป The Hero Cafe
คาเฟ่
เป็นความมันนะอย่างหนึ่งซึ่งในโปรเจกต์ต่อไปที่เราอยากทำ เราอยากทำ V1 V2 เนี่ยมันเป็นฝาแฝด
อ่าฮะ
หน้าตาเหมือนกันต่างแค่ถุงมือ
อ่า
power option
อ่า
ทีนี้เราอยากทำ V3 ไซโคลน ซึ่งอันนั้นต้องใช้วิบากมาทำแล้วไม่ว่าจะเป็น ตัว DT หรือ TS ของ Suzuki
อ๋อรถไม่เหมือนกัน
แล้ว V3 เนี่ยเป็นรถ V แรก ที่มันบินได้
บินได้ด้วย
บินได้ด้วย
อาจารย์จะทำรถบินได้ด้วย
ถูกต้องครับ
ทำรถอาจารย์ให้เสร็จก่อนเถอะ
คนตีนเนี่ยตบเลยนี่นะครับก็คิดว่าเป็นโปรเจกต์ต่อไปที่เราอยากจะทำกันนะครับเป็น
อืม
Hurricane V3 แต่รอให้เคลียร์งานทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน
อ่า
อนาคตเดี๋ยวได้เจอกันแน่กับ
ก็ประมาณ 5 ปีครับกว่าจะเคลียร์งานหมด5ปี
V3 ฮะ ข้ามไปเทปที่2เลย
อ่ะ
อ่ะหลังจากจบ
เทปที่สอง
Hero Cafe ไปแล้วเราก็มาโมกันต่อ
อันนี้รถเท่
กับตอน
อันแรกก็รถเท่อันที่สองเนี่ยเชื่อว่าคนเท่เจ้าของรถเท่
โอเคมากๆครับ
จากัวครับตำนานเสือแห่งเมืองผู้ดี
โอ้โหตำนานเสือเดี๋ยวนะอันนี้ตำนานเสือเมืองผู้ดีอันนี้มันของบ้านศรีเจริญหรือของพี่นกฉัตรชัยเดี๋ยว
อืม ถูกแล้ว
ของใคร
นะถ่ายเยอะแล้วก็มึน
มันจากัวมี2 คัน
วันๆพี่นก
ของพี่นกใช่ไหมอ่ะฮะก็อันเนี้ยต้องบอกว่าเราเป็นแฟนคลับของพี่นกนะครับพี่นกฉัตรชัยเป็นพาณิชย์นะครับเป็น
อืม อืม แต่เด็กเลยนะ
เรื่องตีใหญ่
อืม
เราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเรามีโอกาสเราจะได้ทำรถให้กับพี่ตีใหญ่
ไม่คิดไม่คาดไม่ฝันไม่ได้ทำอย่างนี้
มันคง เนอะ ถูกต้องครับเราก็ได้รับสายจากพี่จอห์นนี่โฟเน่นะครับบอสใหญ่ของช่อง Speed Channel เราว่า
ใช่ครับ
เฮ้ยหมอ ไอ ไปช่วยทำเอารถจากัวของพี่นกมาทำให้หน่อยได้ไหม
อืมได้ยินครั้งแรกรู้สึกไง
รู้สึกเอ้ยจริงๆแล้วเราเป็นคนเล่นจากัวมาก่อนเราเคยมีแบบนั้นด้วย
อ่าฮะ อ่าใช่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 
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ย มันน่าจะได้เอากลับมาทำอีกทีนะถ้าเราเคยทำไปครั้งแล้ว
อืม
เทปของบ้านศรีเจริญ
อ่าฮะ
ตอนนั้นทำเดมสเลอร์
อ่า
ที่แปลงร่างให้
เดมเลอร์ผลิตใน
เยอรมัน
เยอรมันฮิตเลอร์ขายในญี่ปุ่น
ไม่ใช่ดิจากัวทำในอังกฤษแต่เดมสเลอร์ทำในเยอรมัน
<laughs> อ่า อ่าจำผิดจำผิด
มันคนละแบรนด์กันแต่ว่าหน้าตาเหมือนกันเป็นตัวเดินลุกกว่าเท่านั้นเอง
อืม
นะครับทีนี้พอได้รับสายแบบนั้นเสร็จปั๊บก็เลยไปสืบทราบประวัติมาว่ารถคันนี้เป็นรถเก่าของนายประวิตร คุณประวิตรมาลีนนท์ ให้พี่นกฉัตรชัยมาอย่างนี้เอาไปซ่อมไปอะไรที่อู่แล้วก็ทำกันไม่เสร็จไม่จบมีอะไรบางชิ้นบางส่วนที่มันขาดหายไปเราก็เลยคิดว่าเฮ้ย
อ๋อ อ่า
น่าจะเอากลับมาบูรณะให้มันกลับได้ดังเดิม
อืมคราวนี้คือบูรณะเต็มเต็ม
บูรณะเต็มๆเลยครับ
อืม ทำอะไรบ้างครับ
ก็เอาเข้ามานะก็มานั่งไล่ดูทั้งภายใน แล้วก็ทำทั้งเครื่องช่วงล่างแล้วก็เก็บงานอุปกรณ์ต่างๆที่มันขาดหายไปนะครับมีการไปไล่ตามอะไหล่อะไรต่างๆก็จะได้ความรู้สาระความรู้กันว่าอะไหล่พวกรถอังกฤษพวกเนี้ยมันซื้อกันที่ไหน
อืม ให้ครบ อืม
แล้วก็มีการตามอะไรกันได้บ้างตรงไหน
อืม
นะครับ สนุกนะอันเนี้ย
เยอะเลยเยอะเลย <laughs> สนุกคนเดียว
เพราะ feel จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนชอบรถอังกฤษอยู่แล้ว
อ่า
แล้วเราเลยมีความหลังกับมันสมัยก่อนเคยเอาจากัวพวกเนี้ยมาตัดแปลงทำเป็นคูเป้2 ประตู
อืม ตัดเองหมดเลย
ในยุคนั้นนะครับถ้าย้อนเวลากลับไปได้ไม่ทำนะไม่ทำเปลือง
เขาทำได้คันแรกหลังๆเขาก็ตัดทุกคันเลย
มากๆ ทีนี้พอไล่เรื่องของพี่นกเสร็จปั๊บก็เอารถกลับไปคืนแล้วก็เจอพี่นก
<laughs> อ่ะ
ที่บ้านเอาไปคืนโอ้โหผมรู้สึกว่าเฮ้ย ผมได้ทำรถให้แก
อืม
นะภูมิใจมาก
ได้ดูเหมือนกันไม่ได้ไปดูในเทป
แล้วก็ได้รับสายจากพี่นก โทรมาว่าพี่ยังไม่ได้ขับเลยอะเอาทำไมพี่อ๋อลูกยึดไปแล้ว <laughs> ลูกชายเอาไปขับนะครับผมก็ไปเล่นกันสนุกสนานไปนะครับสำหรับเทปนี้จากัว
อ่า ตำนานเสือแห่งเมืองพูดดี
พูดดี อ่ะแล้วอีกเทปหนึ่งก่อนจะปิดเบรกนี้เป็นเทปอะไร
เทปนี่เลย
ครับ
สาวกมอเตอร์ไซค์
ครับ
มอเตอร์คลาสสิกโชว์ครั้งที่สองแล้ว พี่ตั้มพี่ตั้ม
ครั้งแรกพี่ตั้มจากรายการ
อืม
Japan Bike Way
ใช่
อันนี้เราก็ไปถ่าย ไปดูงานนิทรรศการ รถมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นนะครับมากมายหลายสายพันธุ์นะครับที่นี่ได้เห็นมุมมองของคนเล่นรถ มากมายหลายอย่าง
อืม
มีทั้งเดิมมีทั้ง custom มีทั้งอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ในนิทรรศการที่โชว์ในงานอ่ะจะเป็นรถค่อนข้างเดิมเขาจะอนุรักษ์ให้ทุกคนได้ดูกันว่า
เดิม
หน้าตาสภาพเดิมๆมันเป็นยังไง
ได้ยินว่าบางคันนี้ไม่ผลิตแล้ว
แล้วก็ ถูกต้องครับเป็นรถที่สมบูรณ์มากๆบางยี่ห้อบางคัน มีประวัติความเป็นมาต้นกำเนิดอะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหยังเก็บได้ถึงทุกวันนี้แล้วสภาพแบบนี้ด้วยถือว่าแจ๋ว
ต้องตื่นเต้นกว่านี้อย่างนี้เหรอวะ
ก็ขอบคุณคณะผู้จัดงานมาอีกครั้งนะครับตั้มนะครับมอเตอร์คลาสสิก
ครับ ครับ
แล้วก็รายการ Japan Bike Way ที่ให้เกียรติเราไปร่วมถ่ายรายการในครั้งนั้นด้วย
รู้สึกจะเอาไอ้นี่ไปโชว์ด้วย
แล้วก็มันต่อเนื่องกันเราก็เลยเอาเฟรมไอ้มดแดงของเราไปขายที่งานด้วยเอาไปโชว์ด้วย
มอเต็กมาเลย อ่า
ฮีโร่คาเฟ่
ขายได้ไหม
ขายได้ครับขายได้ ก็เกือบเกือบเหมือนกันนะตอนท้ายก็ดังกันไปนะครับตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนนะถ้าใครทำเสร็จก็ส่งรูปมาให้ดูด้วย
ดังมันไป จ้ะอยากเห็นอยากเห็น
นะครับผม โอเคอ่ะก็จบไปสำหรับเทปที่ 3มอเตอร์คลาสสิกโชว์ต้องบอกว่าเฟี้ยวสุดๆนะเดี๋ยวช่วงหน้ามีอีกเยอะใช่ไหม
3 ตอน สุดติ่ง เยอะมากครับ
อ่ะวันนี้ซีเบรกเต็มอิ่มกับรวมฮิตปีใหม่นะครับกับผมสุทธิชุนใหญ่และคุณกนก
พอแล้ว
อะไรนะพอยัง
<laughs> พอแล้ว
พอแล้วโอเคครับผมช่วงหน้าครับ
ครับแน่
<laughs>